วันนี้ชวนมาทำน้ำแดงมะนาว 3 ลิตร สีแดงเข้มหอมกลิ่นสละ รสชาติเปรี้ยวหวานจี๊ดจ๊าดสะใจ กำไรก็ดีดี เริ่มกันที่วัตถุดิบหลัก มีน้ำแดงเฮลซ์บลูบอย ผงมะนาวแล้วก็น้ำตาลทรายขาว มีน้ำร้อนอีกอย่างหนึ่งขั้นแรกเราจะเทน้ำร้อน 2,300 ml เอาแบบร้อนๆ เดือดๆเลยนะคะ ต่อมาใส่น้ำตาลทรายขาว 230 กรัม ตามด้วยผงมะนาว 70 กรัม คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดี เมื่อละลายเข้ากันหมดแล้วเราก็ค่อยมาใส่น้ำแดงเฮลซ์บลูบอย ปริมาณ 700 ml ขวดนึงเนี่ยเขามี 710 ml ทำไมไม่ใส่ให้หมดเลยเนาะเดี๋ยวมันจะผิดหลักสูตรนะแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเน้นรสหวานนำได้ก็ใส่ให้หมดขวดเลยได้เหมือนกัน สูตรนี้ลี่พยายามจะควบคุมให้เปรี้ยวหวานพอๆกันค่ะ ไม่ให้รสไหนแซงรสไหนมากเกินไป คนส่วนผสมให้เข้ากันดี สีแดงฉาบน่ากินน่ากิน แต่ยังกินไม่ได้ปิดฝาแช่เย็นก่อนคืนนึง หลังจากแช่เย็น1คืน ทีนี้แหละกินได้แล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง ตักเสิร์ฟ เทใส่แก้ว ใส่น้ำแข็ง สูตรนี้ต้องดื่มพร้อมกับน้ำแข็งนะ ดื่มเปล่าๆไม่ได้จ้า เปรี้ยวหวานบาดคอเลยทีเดียว ต้นทุนน้ำแก้ว 16 ออนซ์ 5 บาทนิดๆ ขาย 20-25 ได้สบายๆเลยค่ะ ถ้าไม่มีค่าเช่าร้านนะ ในส่วนแดงมะนาว ถ้ายังไม่ได้เทใส่น้ำแข็ง สามารถแช่เย็นเก็บไว้ได้ 5 วัน แต่ว่าวันที่ 2-3 รสชาติอร่อยกำลังพอดีที่สุด จริงๆ เกิน 1 สัปดาห์ก็ไม่เสียนะ เพราะสูตรนี้ไม่มีส่วนผสมของนมเลย แต่ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับความเสถียรของตู้เย็นแต่ละบ้านด้วย เพื่อความชัวร์ลี่ก็เลยให้เก็บเอาไว้แค่ 5 วันพอแก้ว 22 ออนซ์ ต้นทุนน้ำ 6 บาทกว่าๆ โอ้ยดีต่อใจสุดๆ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกดดูพิกัดวัตถุดิบในตะกร้าได้ สีแดงสดใส อร่อยสดชื่นมากๆ